ขอรูปขอจักช็อตเด้อค่ะ งามๆ นี่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาจกเห็ดอยู่ใต้กองไม้นำข่อยอีก นำยายแอ๋วหัวเถิกเด้อจ้า มื้อนี้นั่น อดบ่ได้ มักหลาย มักหลาย หาเห็ดเนี่ยจ้า มาหาจกอีกแล้ว สิเบิ่ง สิเบิ่ง เป็นจั่งใด เอาได้บ่ โอ้ย เอาได้ค่ะ เอาได้อยู่ ป๊าด ป๊าด ขาแม่ ข่อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง สุขใจเมื่อได้เข้าป่า ดูหมอให้เบิ่งจ้านี่ เมื่อได้เข้าป่าหาเห็ด <laughs> เก็บเห็ด <laughs> ว่าแต่มีเห็ดให้เก็บว่า ถ้าบ่มีเห็ดก็แนวเห็ดเพิ่นออกซุมื้อเนาะจ้าพี่น้อง ออกไวใหญ่ไว มาบ่ทันก็เฒ่าถิ่มเบิดก่อนละจ้า ข่อยก็อยากได้ดอกน้อยๆ จั่งซี้จ้าพี่น้อง บ่อยากได้ดอกเฒ่าจ้าพี่น้อง เฒ่าแล้วไปในดอก ในดอกใหญ่ๆ เบิ่งดู อุ้ย ข่อยสิเอาอยู่ดอกพี่น้อง ข่อยได้ดึงเพิ่นแล้ว ข่อยสิเอาฟองน้ำเพิ่นออกก่อนจ้า จกต่อจ้าพี่น้องเลย มักหลาย นี่จ้า สุดยอด เพิ่นก็ยังมีให้ข่อยจกอยู่เนาะจ้า เห็ดก็ได้ ถืกใจข่อยคัก พุ้นน่ะ เบิ่งอันนั้นเพิ่นลี้ข่อยพี่น้อง ข่อยเหลียวเห็นคือเก่า นะจ๊ะ อย่ามาลี้กันเถาะ เหลียวเห็นคือเก่าละ ลูกอันนั้นเพิ่นลี้ข่อยอะพี่น้องเอ้ย เหลียวเห็นคือเก่า ข่อยส่องหาจนได้ <laughs> จนมาพ้อเพิ่น เอ้ย ตาฮักดี ฝนบ่ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งอีกแล้วจ้า เป็นไงกันนะ ดอกเห็ดก็แห้งเด้เนี่ย เราบ่เห็นว่าหั่น แม่นข่อยบ่เก็บเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่แห้งโพดจ้า งามขนาดพี่น้อง คู่แฝดจ้า พุ้นน่ะ เอาอยู่หั่นซะก่อน เดี๋ยวเห็นอยู่หม่องนี้หลายดอกอยู่ มีแต่ดอกตะเปาะตะแปะกำลังพอกิน สำหรับแม่ใหญ่แอ๋วเด้อจ้า เดี๋ยวเห็นทางใดอีกบ้างหั่น ทางนี้ ทางนี้พุ้นน่ะ นี่จ้า เห็นอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวยกไม้ออกดีกว่าจ้า นี่ก็ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้ะหม่องที่ข่อยยกไม้ออกบ้างหั่น โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง ดอกกำลังพอกินเนาะจ้า อยู่นี่อีก สามดอกอยู่นะ แม่นอีหลี นี่จ้ะ น้อยๆ หรือเปล่า นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อยู่จุเดียวเนี่ย กลุ่มเดียวนี่มีหลายดอกอยู่ ได้หลายดอกแล้ว แต่ก่อนอยู่หม่องนี้เพิ่นเคยออกหลายอยู่จ้ะ ข่อยจำได้อยู่ นั่นน้อยโพด นั่นไคแน่เอาได้ นี่จ้ะ หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวก็เห็นมัน เห็ดที่ไกลกันบ่เห็นบัดนี้แม่ บ่หัน เห็ดหลาย เบิ่งดอกนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งดู ขึ้นมาดูหน่อยสิคะ ป๊าด งามจ้ะค่ะ เกิดมาบ่ทัน อุ้ย โอ้ย มันเห็ดคนละอย่าง ข้อยว่าแต่มันเห็ดเผิ้ง ข้อยว่าแต่แม่นอันเห็ดเผิ้ง ข้อยว่าสิว่าเกิดมาบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำ ขึ้นราแล้ว ข้อยว่าสิว่าจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ย หัวหลุด มาทางนี้อีก เห็นอยู่อีกดอกหนึ่งนี่จ้ะ ไผบ่มักดอกน้อย ยายแอ๋วก็มักเองละจ้ะ ใส่ละบางอันก็เห็นอยู่ โอ้ย นี่ มักเห็ดดอกน้อยๆ สิล่ะพี่น้อง แซ่บดีจ้ะ ดอกแข็งๆ เด้อพี่น้อง อันนั้นน้อยโพด บ่เอาดอก พ้อดอกเดียวก็สิเอาว่ะ เห็ดแซ่บจ้ะพี่น้อง เห็ดม่วงดอกส่ำนี้กำลังแซ่บจ้ะ ได้ตื่มกันอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดม่วงข่อย มีแต่ดอกตาฮัก ดอกกำลังแซ่บ นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นสิมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Wood Blewit ว่าซั่น เห็ดอันนี้นะจ้ะ คันเอิ้นบ่ถืกก็จะว่าเด้อค่ะ สำเนียงบ่คือ <laughs> ข้อยกำลังลุกขึ้น ข้อยบ่เห็น โอ้ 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 แม่มือ เอาอยู่หั่นก่อน ฮะ บ่แม่นสิอยู่ใต้นี่หรือ เพราะว่าถ้าเพิ่นเกิด เพิ่นสิเกิดเป็นเส้นเป็นสายจ้ะ เห็ดอันนี้ ใต้กองไม้อีหลีอะจ้ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเหลียวเห็นอีกอยู่ นี่จ้ะ จกออก โอ้ย โทษที ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งกล้อง อยู่ใต้นี่สิมีอีกอยู่เด้อเนี่ยเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ตัดขาแล้ว ตะเอาะตะแอะดีๆ จ้ะ พี่น้องเอ้ย ข้อยดีใจหลาย ข้อยพ้ออีกแล้วจ้ะ เห็ดม่วงอะ นี่จ้ะ อันนี้ก็แม่นแต่ว่าน้อยโพด โอ้ย แล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ย อย่างงามเลย กอหนึ่งเป็นกอสามดอกเอาโลด ขอรูป ขอจักช็อตเด้อค่ะ งามๆ นี่ กำลังค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว กำลังค่ำอีกแล้ว โอ้ย เป็นไงพี่น้องเอ้ย โอ้ย หัวหลุดหัวหัก ติเบิ่งหั่น ลืมเบิ่ง ข้อยเหลียวหาแต่เห็ด ข้อยเหลียวไปทางอื่นอยู่แม่จ้ะ โอ้ย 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 หัวหลุดซะเนาะ คือว่าล่ะเนาะจ้าพี่น้อง เห็ดเพิ่นออกซุมื้อเด้อจ้านี่ แล้วเบิ่ง ถ้ามาช้ามาบ่ทันกะ เพิ่นกะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้านี่ <laughs> บ่เอาดอก ขอโทษเด้อจ้า เอาขึ้นไปอยู่หม่องเก่าซะ ดอกนี่มันแต่ละต้นซาดแต่พี่น้องอย่าเกิดหลาย มึงดูพุ่นน่ะ เกิดขึ้นมาข้อยก็มาเก็บเอาจ้อย <laughs> ดอกงามขนาดเลยจ้าพี่น้องเอ้ย ตุปุอยู่แหมจ้า โพ้นน่ะ อันเสร็จละอีกดอกหนึ่งนั่น นั่น นั่นอีกดอกหนึ่ง ดอกส่ำนี้ข้อยเอาอยู่ นี่จ้ะ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้นำข่อยจ้ะ หม่องนี้ละ ข่อยเคยพ้อหลายหลาย เพิ่นยังสอดออกมาเกิดทางนอกอยู่เด้อละนี่ก็ได้ <laughs> นางนี่คืออยู่ผู้เดียวเนาะนี่เนาะ เอ้ย โดดเดี่ยวเดียวดาย โอ้ย โอ้ย สิเบิ่งเอาได้บ่ แข็งอยู่จ้ะ โอ้ย เอาโลดละพี่น้อง ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ อยู่ตัว จกเอาในตัว โอ้ย โทษทีจ้ะ อันปกโทรศัพท์บังมันหั่นน่ะ โอ้ย ไปตาย ลุก ลุก ได้นั่งแล้วมันลุกยากเด้พี่น้อง นี่จ้ะ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้กวางไม้ โอ้ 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 ข้อยบ่อยากให้หัวหลุดเนาะ ถึงกองขี้กระต่ายอยู่ใกล้นี่ก็ซ่างก็เป็นปุ๋ยดีจ้ะ เห็ดก็สิได้แซ่บ มีรสชาติดี พี่น้องเอ๋ย ดอกแรกของปีเด้อค่ะ ที่ยายแอ๋วเห็นนั่นนี่จ้ะ เห็ดตายเบื่อ เห็ดตัวนี้ เห็ดงาม เห็ดคนสวยนี่จ้ะ เบิ่งนะจ้ะ อันนี้ดอกหนึ่ง หันไปทางนั้นอีก อันนี้ดอกที่สอง ดอกที่สาม อันนั้นดอกที่สี่ค่ะ โอ้ย ยายแอ๋วหัวตาเสียนเพิ่นจ้ะปีนี้นั่น โอ้ย ก็มาเกิดอยู่ตั้งแต่แถวใต้ๆ กองไม้เนาะจ้า เห็ดเอ๋ย เอาซะเปียงเลยเนี่ย เอาซะดอก ไปซุนแล้วบ่ใหญ่เด้อเห็ดนี่ พี่น้อง เห็ดลี้ข่อยอีกแล้วจ้า แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ลี้ปานใดข้อยก็เหลียวเห็นคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ตาหากินเห็ด เอา นี่ ได้เทิงดอกน้อยเทิงดอกใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง ได้ทุกรุ่นอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้จ้า หมานอยู่เด้อ เบิ่งเห็ดเฒ่าแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกได้มื้อนี้จ้าพี่น้อง หนักถงข่อยโอนต้นอีกแล้วเด้อจ้า นี่หมานอีกแล้วค่ะ หมานอีกแล้ว แต่ว่าก็ได้แต่เผิ้งน้อยคือเก่านี่ล่ะ แล้วก็เห็ดม่วงนำจ้า ผสมผสานกันไป บัดนี้ยายแอ๋วก็สิขอลาไปซะก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ